สวัสดีครับพบกับหมีซีดนะครับวันนี้มาแชร์สูตรออมเล็ตสูตรเด็กมัธยมนะครับนั่นก็คือหลานของผมเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันนะครับว่าหลานของผมเนี่ยใช้อะไรบ้างในการทำนะครับขั้นตอนแรกก็จะมีไข่ไก่2ฟองนะครับแล้วก็หัวหอมหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะครับ แล้วก็มีต้นหอมผักชีซอยนะครับที่หั่นเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เอาส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยใส่ผสมกันไปนะครับอันนี้ไข่2ฟองน่าจะไม่พอขอเพิ่มเป็น3ฟองเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าผมเนี่ยกินเยอะมากๆเลย ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็ใส่ผงปรุงรสนะครับตามด้วยน้ำตาลทรายครับแล้วก็ทำการตีๆคนๆให้ส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยเข้ากันนะครับ เครื่องปรุงรสก็จะมีแค่2อย่างมีผงปรุงรสกับน้ำตาลทรายแค่นั้นนะครับ หรือว่าใครชอบกลิ่นของซอสปรุงรสหรือว่าน้ำปลาเนี่ยก็สามารถใส่เพิ่มลงไปได้นะครับ นี่เลยนะครับเมื่อคนส่วนผสมทุกอย่างเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาเตรียมทำออมเล็ตในกระทะกันนะครับขั้นตอนแรกก็ตั้งกระทะครับ ใส่น้ำมันลงไปนะครับ แล้วก็ทำการเทไข่ลงไปครับนี่แล้วก็ค่อยๆคนเขาในลักษณะแบบนี้นะครับ ขั้นตอนนี้อาจจะใช้เวลานานสักครู่หนึ่งเลยนะครับ จะบอกว่าตอนนั้นเนี่ยหลานเนี่ยดูคลิปของการทำออมเล็ตของช่องอื่นนะครับแล้วบ่นว่าอยากกินผมก็เลยให้หลานผมเนี่ยลองทำดูนะครับปรากฏว่าทำออกมาเนี่ยใช้ได้เหมือนกันนะครับวันนี้ผมก็เลยมาแชร์สูตรนี้ให้กับเพื่อนๆนะครับเป็นสูตรของหลานผมเองนะครับ เราก็ทำการคนๆไปลักษณะแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเราจะใช้ไฟนะครับในการทำออมเล็ตเนี่ยไฟปานกลางนะครับปกตินะครับออมเล็ตที่เราเห็นตามโรงแรมเนี่ยเครื่องจะไม่เยอะเท่านี้นะครับหรือบางที่ก็ไม่ได้ใส่เครื่องอะไรนะครับเขาก็เพียงทำรสชาติให้กลมกล่อมนะครับแต่ว่าของผมเนี่ยเครื่องเยอะมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูตอนที่ใกล้จะเสร็จกันนะครับว่า มันจะเป็นก้อนแบบไข่ออมเล็ตในคลิป YouTube ชื่อดังหรือเปล่านะครับ ตามช่องดังๆที่เขาทำกันเนี่ยโหแบบขั้นเทพมากๆเลยแต่ว่าผมเนี่ยคงสู้เขาไม่ได้หรอกครับเพราะว่าจริงๆอะเมนูเนี้ยผมก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไรนะครับในการทำให้มันเป็นลักษณะของออมเล็ตนะครับแต่ว่าผมก็จะทำให้เป็นแบบสไตล์บ้านๆแบบนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วก็คือกินได้เหมือนกันนะแล้วก็คิดว่าอร่อยไม่แพ้กับโรงแรมที่เคยไปกินนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรารอให้ความร้อนมันขึ้นมาระอุที่ตัวไข่อีกนิดหนึ่งนะครับก็จะใช้ได้แล้วอ้าวนี่ไงมีความพลาดแล้วนะครับไข่แตกครับทุกคนแต่ไม่เป็นไรครับเราประกบเข้าไปได้นะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเสิร์ฟใส่จานแบบนี้นะครับ นี่เลยครับใส่จานเสร็จแล้วเราก็โรยพริกไทยดำป่นนะครับ นี่โรยลงไปแบบนี้เลยนะครับใครที่มีพริกไทยขาวธรรมดานะครับก็ใช้ได้เหมือนกันนะแต่ว่าบ้านผมเนี่ยมีพริกไทยดำนะครับก็เลยใช้พริกไทยดำอันนี้จะเป็นต้นหอมผักชีนะครับ โรยลงไป จริงๆใช้ผักชีอย่างเดียวก็ได้นะแต่ว่าผมซอยต้นหอมไว้แล้วนะครับก็เลยใส่ลงไปด้วยเลยแล้วกัน โอเคครับนี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับออมเล็ตสูตรเด็กมัธยมนะครับซึ่งหลานของผมเนี่ยทำให้ผมกินนะครับยังไงก็ขอฝากเมนูนี้ไว้กับเพื่อนๆด้วยนะครับกินกับซอสพริกเนี่ยอร่อยมากๆเลยสำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปแล้วก็กดติดตามช่องหมีซีด Bearzeed เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับ